Liverpool ใกล้ปิดดิลดาร์วิน นูเยสหลังเบนฟิก้ายอมรับข้อเสนอ หกสิบ ล้านปอนด์จากทีมหงแดงเป็นที่เรียบร้อย โอริกีการทำประตูในเกมดาร์บี้เป็นความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อของผม คล็อปรู้ดีถึงความสำคัญและเข้มข้นของเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะ กูรูยกฟันไดค์สุดนิ่งช่วย Liverpool ผ่านสมรภูมิเดือดเมอร์ซี่ไซด์มาได้ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ได้ผมนับตั้งแต่ที่ทางดาร์วิน นูเยสสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั่วโซนเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการทำประตูใส่ Liverpool ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแปดทีมสุดท้ายที่สนามแอนฟิลด์เมื่อช่วงสองสัปดาห์ก่อนหลังจากนั้นดาร์วิน นูเยสก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกันอย่างหนักกับการย้ายไปร่วมทีม Liverpool อย่างต่อเนื่องโดยตามการรายงานล่าสุดระบุเลยว่า Liverpool นั้นกำลังมีความเคลื่อนไหวในดีลการย้ายทีมของนูเยสแบบลับๆและรวดเร็วและตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังอยู่ในช่วงการดำเนินการที่น่าจะมีข้อสรุปชัดเจนออกมาให้เห็นในเร็ววันนี้ โดยตอนนี้ถือได้ว่าแนวรุก Liverpool เป็นหนึ่งในแนวรุกที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้แต่ทาง Liverpool ที่นำมาโดยเจเกนคล็อปก็มีแผนในการปรับปรุงแนวรุกของเขาอยู่เรื่อยๆนะหลังมีความเป็นไปได้ว่าหลังจบฤดูกาลนี้อาจจะมีกองหน้าสามประสานคนใดคนหนึ่งต้องย้ายออกจากทาง Liverpool ไปหลังจบฤดูกาลนี้หลังที่ตอนนี้ยังไม่มีใครได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทีมและมีความเป็นไปได้ที่ Liverpool เองก็อาจจะเลือกปล่อยกองหน้าบางรายออกจากทีมไปเพื่อจะไปดึงตัวดาร์วิน นูเยสมาแทนที่เขาโดยรายงานนี้มาจากทางบราฮัม คุชแมนนักข่าวชาวอุรุกวัยที่ติดตามการย้ายทีมของดาร์วิน นูเยสอย่างใกล้ชิดก็ได้ออกมาตีข่าวน่าสนใจมาว่าตอนนี้ Liverpool นั้นได้ยื่นข้อเสนอครั้งแรกให้กับทางทางเบนฟิก้าได้พิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วและ Liverpool เองก็ต้องการให้นูเยสเป็นนักเตะรายแรกที่ตบเท้าเข้าสู่แอนฟิลด์เป็นคนแรกในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หลังมีการยืนยันออกมาแล้วว่าทางเจเกนคล็อปได้แจ้งกับทางบอร์ดบริหารโดยตรงแล้วว่าอยากได้ตัวกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้เข้ามาเสริมทัพโดยด่วนโดยมีคำยืนยันออกมาว่าทางด้านของจูเลียนวอชนะฮะผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของ Liverpool ได้ยื่นข้อเสนอจำนวนกว่า หกสิบ ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมอีก ห้า ล้านปอนด์ให้กับทางเบนฟิก้าพิจารณาและตอนนี้ทางเบนฟิก้าก็รับข้อเสนอที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่าก่อนหน้านี้นูเยสจะเคยตกเป็นข่าวกับทั้ง Manchester United และก็อาร์เซนอลแต่ดูเหมือนว่าตัวนักเตะเองก็ต้องการจะย้ายไปร่วมทีม Liverpool มากกว่าซึ่งนั่นคือทั้งหมดที่นักข่าวชาวอุรุกวัยออกมากล่าวอ้างในครั้งนี้ ดิว็อค โอริกียืนยันกับความรู้สึกที่น่าเหลือเชื่อที่ทำประตูในเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กันอีกครั้งในเกมชนะเอฟเวอร์ตันไป สองต่อศูนย์ นัดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยเขาได้บอกว่ามันน่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมากพูดตามตรงนะผมไม่อาจจะแน่ใจได้เลย มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สามารถเล่นฟุตบอลระดับที่สูงที่สุดได้ เก็บชัยชนะในเกมเหล่านี้สำหรับสโมสรมันมีความหมายอย่างมากสำหรับผมแล้วมันมีความหมายอย่างมากเลย หลังเกมคุณสามารถย้อนมองย้อนไปแล้วก็มีความสุขได้ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ เก็บใส่กระเป๋า และก็นำไปใช้ในเกมถัดไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรักษาโมเมนตัมตัวนี้เอาไว้ได้ โดยโอริกีทำประตูปิดท้ายจากเกมจากปฏิกิริยาการมงอย่างรวดเร็ว หลังจากหลุยส์ดิอาซใช้ท่าจักรยานอากาศเตะบอลกระดอนเข้ามาจากเสาไกล ซึ่งตอนที่บอลลอยอยู่กลางอากาศสัญชาตญาณแรกในฐานะศูนย์หน้าคือ ต้องพยายามตามไปที่เสาสอง เพราะว่าคุณก็รู้ว่ากองหลังตัวกลางจะมองดูที่บอล และคุณไม่มีทางรู้ว่าบอลจะฉลับหรือถูกผู้รักษาประตูปัดออกมาหรือไม่ ดังนั้นสำหรับผมแล้วมันเป็นสัญชาตญาณล้วนๆ และท้ายที่สุดแล้วมันก็กลายเป็นประตู ซึ่งโอริกีนั้นลงมาเป็นตัวสำรองพร้อมกับหลุยส์ดิอาซ ยังตอบคำถามเมื่อถูกถามถึงคำสั่งก่อนจะลงสนามเจเก้นคล็อปมาว่า ผมคิดว่าชัดเจนแล้วว่าสำหรับเรานั้นเราทำงานอย่างหนักในการซ้อม ซึ่งผมรู้ว่าผมจะต้องลงมา และช่วยเหลือทีมให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ มันเป็นเกมที่สูสี ซึ่งเราต้องการประตูแรกเพื่อจะเรียกโมเมนตัม และเมื่อเราได้มันมาเกี่ยวกับความสามารถที่จะคุมเกมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เรานั้นเล่นกับทีมที่เล่นด้วยจิตใจที่แข็งแกร่ง พวกเขาอยากจะมาที่นี่ และเก็บสามแต้มดังนั้นสำหรับเรามันเป็นความรู้สึกเหมือนทำงานได้ดี และเรานั้นตั้งหน้าตั้งตารอคอยเกมต่อไป สำหรับผมฐานะนักเตะมันเกี่ยวกับการคงความพร้อม พยายามจะทำงานพิเศษเพื่อจะเพิ่มระดับสิ่งที่คุณจะคิดถึงในระยะเวลาที่ลงเล่น และหลังจากนั้นลงมาสร้างจังหวะการเล่น คุณไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนเกม คุณทำได้เพียงเตรียมตัวให้ดีที่สุดเท่านั้น และเมื่อคุณรู้ว่าคุณเตรียมตัวได้ดีแล้ว คุณจะลงมาและสนุกกับเกม นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ และแน่นอนว่าประตูที่เกิดขึ้นช่วยทีม นั่นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดนะ โดยทางโอริกียังพูดถึงโปรแกรมต่อเนื่อง เริ่มจากวันพุธกับทางบียาร์เรอัลในแชมเปี้ยนลีกมาว่าพูดตามตรงนะ เรานั้นสนุกสนานกับเกมฟุตบอลทุกนัดกันอีกครั้ง เราทำงานหนักมากในการมาที่นี่ ตอนนี้มันเกี่ยวกับความสนุกสนาน เตรียมตัวให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ สนุกไปกับเกมซะ ซึ่งมีเกมที่น่าสนใจมากมาย และมันทำให้คุณนั้นรู้สึกยิ่งดี ไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆสำหรับเราถึงเวลานี้ เราพร้อมยอมรับความท้าทายนี้และก้าวผ่านมันไป และวันนี้เราทำมันได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะ เจเกนคล็อปนายใหญ่ทาง Liverpool รู้ดีถึงความสำคัญและความเข้มข้นของศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กับทางเอฟเวอร์ตันในวันอาทิตย์นี้ โดย Liverpool นั้นจะได้เล่นในแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอฟเวอร์ตันที่นำทัพมาโดยแฟรงค์แลมพาร์ด ก่อนเกมคล็อปได้พูดถึงเดิมพันสำคัญสำหรับเกมนี้ โดยเขาบอกว่าเกมดาร์บี้เหล่านี้ไม่เคยขาดแคลนความเข้มข้น ถ้าผมพูดตามตรง ผมชื่นชอบความเข้มข้นในเกมฟุตบอล ผมชื่นชอบต่อสู้ด้วยสภาพร่างกายในเกมฟุตบอล แต่ตามกติกานะ และแค่ทำให้แน่ใจนะว่าพวกเราทุกคนจะยึดมั่นกับมัน อย่าเกินไปอะไรแบบนี้ อย่าทำให้มันเหมือนในอดีต ผมต้องบอกอย่างนั้น และแม้ว่าเราจะเจอปัญหาจากสถานการณ์เหล่านี้ ผมก็แค่ต้องการความเข้มข้นมากๆในการใช้ร่างกายอย่างเต็มที่และเล่นฟุตบอลก้าวร้าวอย่างถูกกฎหมายแต่ไม่มากไปกว่านั้นเพราะว่าเราต้องการเล่นเกมอีกมากมายหลังจากเกมดาร์บี้เช่นเดียวกันเราต้องไม่ลืมเรื่องพวกนี้พวกเราทุกคนมันคือทั้งหมดอยู่แล้วแต่นอกเหนือจากนี้มันจะเข้มข้นอยู่เสมอและก็ใช่นี่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับทั้งสองทีมแต่ผมจำไม่ได้เลยว่ามีตอนไหนบ้างที่มันไม่สำคัญสำหรับเราผมไม่สามารถจำได้ผมไม่รู้ว่าที่ไหนที่เราไม่มีแต้มจากทางเอฟเวอร์ตันหรือที่ไหนที่เราน่าจะมีโอกาสถ้าเราชนะในปีที่แล้วซึ่งชัดเจนแล้วว่าเราแพ้ซึ่งนั่นจะเป็นเรื่องที่ช่วยได้เป็นอย่างมากใช่เลยมันอาจจะมากกว่านิดหน่อยแต่มันก็เข้มข้นอยู่เสมอ กรัตคูดกูรูทาง บี บี ซี Sport ยอมรับนะว่าเฟอร์จิล ฟันไดค์ เซนเตอร์แบ็กของทาง Liverpool คือนักเตะที่ควบคุมสถานการณ์ได้ดีที่สุดแล้วท่ามกลางความเดือดดาลของศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาในการพบกันระหว่างหงส์แดงและก็เอฟเวอร์ตันนัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเต็มไปด้วยประเด็นน่าสนใจพูดถึงมากมายโดยเฉพาะในครึ่งแรกที่นักเตะทั้งสองฝ่ายหวิดจะมีเรื่องกันอยู่หลายครั้งซึ่งครุกเลือกเองว่าฟันไดให้ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของ บี บี ซี ได้กล่าวชื่นชมแข้งชาวดัตช์รายนี้ที่ช่วยพา Liverpool เก็บสามแต้มไล่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กลับมาเหลือเป็นแค่หนึ่งแต้มตามเดิมและเป็นกุญแจสำคัญในเกมรับของทีมในฤดูกาลนี้ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าถ้า Liverpool ไม่มีฟันไดแล้วพวกเขาจะเป็นอย่างไรกูรูชื่อดังได้กล่าวผ่าน บี บี ซี Sport เขาเป็นนักเตะคนเดียวที่ดูจะใจเย็นที่สุดแล้วในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อรอบๆตัวเขากำลังเต็มไปด้วยความเดือดดาลในตอนที่ทั้งสองทีมหวิดจะมีเรื่องกันหลังจากที่ผู้ตัดสินสจวตแอตเวลแจกใบเหลืองปลิวว่อน สำหรับทางเอฟเวอร์ตันแล้วสถานการณ์ของพวกเขาตรงไปตรงมาเป็นอย่างมากสำหรับผมถ้าพวกเขาเล่นด้วยความใจสู้และความมุ่งมั่นแบบที่ทำกับทาง Liverpool เรื่องการอยู่รอดในลีกจะไม่ใช่ปัญหาเลยปัญหาก็คือพวกเขาไม่ได้ทำแบบนั้นและสำหรับทางเฟอร์จิล ฟันไดค์เขาคือคนหนึ่งที่นิ่งที่สุดในเกมนี้ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ออกมาเปิดเผยถึงการแก้เกมในช่วงพักครึ่งเวลาจะทำให้ลูกทีมสามารถยิงประตูเอฟเวอร์ตันได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดซาวเบอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามการรายงานจากทาง Liverpool เอโค โดยในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกหงส์แดงถูกทีมเยือนสกัดกั้นจากการยิงประตูเอาไว้ได้เกือบหมดโดยแม้ว่าพวกเขาจะสามารถครองบอลได้มากถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่สามารถยิงตรงกรอบได้เลยแม้แต่ลูกเดียวหลังจากนั้นในครึ่งหลังครอปเนี่ยทำการเปลี่ยนตัวเอาหลุยส์ดิอาซและก็ดิว็อกโอริกี้ลงสนามในช่วงนาทีที่ หกสิบ ทำให้พวกเขาได้ประตูขึ้นนำในอีก สองนาทีต่อมาและเปลี่ยนเอาจอร์แดนฮาร์เดอร์สันลงมาในช่วงนาทีที่ แปดสิบ ก่อนจะได้ประตูปิดท้ายในช่วงนาทีที่ แปดสิบห้า ช่วยทีมเก็บ สาม แต้มอย่างหืดจับโดยนายใหญ่ชาวเยอรมันได้กล่าวถึงการแก้เกมในช่วงพักครึ่งมาว่าการเจอกับแผนรับต่ำแบบนี้คุณต้องใช้นักเตะจำนวนมากในการช่วยกันเล่นเกมรับส่วนเรานั้นมีผู้เล่นที่ผ่านบอลมากจนเกินไปแต่ไม่มีใครรอรับบอลเท่าที่ควรนักเตะที่รอรับบอลจะเคลื่อนที่เหมือนเห็นที่ว่างที่เขาจะไปรับบอลได้แต่พวกเขาก็จะต้องพาบอลเจาะแนวรับคู่ต่อสู้กันด้วยซึ่งในครึ่งแรกนั้นเราแทบจะทำไม่ได้เลย ในประตูแรกเนี่ยถ้า Mohamed Salah และก็ดิว็อกเนี่ยไม่ได้มองเห็นสถานการณ์ที่พวกเขาจะต้องผ่านบอลเล่นตามจังหวะชิปบอลไปยังเสาสองและปรโปซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกของเกมที่เขาสอดขึ้นมาที่เสาสองและก็ทำประตูได้อย่างน่าเหลือเชื่อเราก็อาจจะมานั่งคุยกันตรงนี้และก็พูดถึงสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์อยู่แน่แท้อย่างแน่นอน และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ